มาค่ะ มาต่อกันนะคะ เมื่อกี้เราค้างกันไว้คือจะหาความถี่สะสมนะคะ ฉะนั้นการหาความถี่สะสมจะหาได้จากอะไรล่ะ เดี๋ยวอาจารย์ขอลองยกตัวอย่างนะคะ ให้พวกเราคิดตามนะ การหาความถี่สะสมมันจะมีลักษณะคล้ายๆกับการออมเงินนะคะ ออมเงินนั่นเอง ฉะนั้นเอาง่ายๆว่าวันที่หนึ่งนะคะ เราออมเงินลงกระปุกออมสินไปสิบบาท ฉะนั้นเงินสะสมในวันที่หนึ่งของเราก็จะมีค่าเท่ากับสิบบาท ถูกไหมคะ แต่ถ้าวันที่สองเราออมเงินลงไปอีกสิบบาทค่ะ เงินสะสมในวันที่สองก็จะเกิดขึ้นเป็นเท่าไหร่แทนละ ยี่สิบบาท คิดตามนะคะทุกคน วันที่สามอาจารย์ออมเงินเพิ่มเข้าไปอีก ยี่สิบบาทค่ะ ฉะนั้นเงินสะสมในวันที่สามของเราก็จะเพิ่มเป็น สี่สิบบาท เพราะฉะนั้นหลักการหาความถี่สะสมก็จะคล้ายๆกับการออมเงิน เมื่อกี้เราพูดถึงเงิน แต่คราวนี้เราพูดถึงความถี่ ดังนั้นความถี่สะสมของเราก็จะต้องไปหาจากช่องของความถี่นั่นเอง ก็พูดง่ายว่าเงินสะสมจะเกิดขึ้นได้ต้องมีเงินถูกไหม ความถี่สะสมจะเกิดขึ้นได้ก็ต้องมีความถี่นั่นเองนะคะ ดังนั้นเราจะมาหาความถี่สะสมกันโดยการดูที่ช่องของความถี่ค่ะ ก็คือช่องที่สอง ตรงนี้ แต่คราวนี้อาจารย์บอกว่าเราจะหาความถี่สะสมแบบต่ำกว่า นั่นหมายความว่าเราจะเรียงความถี่สะสม เรียงตามข้อมูลที่น้อยลงมาหามากค่ะ ถ้าแบบต่ำกว่าเราจะไล่จากน้อยลงมาหามากนะคะ น้อยลงมาหามาก ต้องพูดแบบนี้เลย ฉะนั้นความถี่สะสมที่เริ่มต้นช่วงชั้นแรกที่เราจะต้องหา นั่นคือช่วงชั้นที่หนึ่งค่ะ เพราะช่วงชั้นที่หนึ่งข้อมูลของเราเริ่มต้นที่น้อยที่สุด ถูกไหมคะ ฉะนั้นความถี่ในช่วงชั้นที่หนึ่งค่ะ ที่เกิดขึ้นเป็น เจ็ด ความถี่สะสมก็จะเป็นเท่าไหร่ด้วย เหมือนเงินนะคะลูก หยอดตังวันแรก เจ็ดบาท เงินสะสมวันแรกเป็นเท่าไหร่ เป็นเท่าไหร่ทุกคน เจ็ดบาทค่ะ นะคะ อ่า ผ่านไปแล้วนะ ต่อไปค่ะ ไล่ลงมาเลยค่ะ ช่วงชั้นที่สองค่ะ ความถี่สะสมเป็นหก เอ้ย ขอโทษค่ะทุกคน ความถี่เป็นหก อ่า ความถี่เป็นหกนะคะ สะสมในช่วงชั้นที่สองเป็นเท่าไหร่แล้ว จากตอนแรกมีอยู่เจ็ด เพิ่มอีกหก เป็น ส สิบสาม นะคะ ต่อไปค่ะ ช่วงชั้นที่สาม ความถี่เป็นแปด แสดงว่าความถี่สะสมในช่วงชั้นที่สามก็เพิ่มขึ้นมาค่ะ จาก สิบสาม บวกเพิ่มอีกแปดเป็น ยี่สิบเอ็ด นะคะ ช่วงชั้นที่สี่ ความถี่เป็นห้า ความถี่สะสมในช่วงชั้นที่สี่ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ ยี่สิบหก ช่วงชั้นที่ห้า ความถี่เป็นสี่ ความถี่สะสมก็จะกลายเป็น สามสิบ นะคะ มีใครยังงงไหม งงไหม อ่ะ ถ้างงมองแบบนี้ค่ะ มองว่าอันนี้เป็นวันที่หนึ่ง หยอดเงินเจ็ดบาท เงินสะสมเป็นเจ็ดบาท วันที่สองหยอดเพิ่มอีกหกบาท ก็จะสะสมเพิ่มเข้าไปเป็นสิบสามบาท วันที่สามหยอดเพิ่มอีกแปดบาท ก็จะสะสมเป็นยี่สิบเอ็ดบาท วันที่สี่หยอดเพิ่มห้าบาท ยอดเงินสะสมเป็นยี่สิบหกบาท แล้วก็วันที่ห้าหยอดเพิ่มสี่บาท ยอดเงินสะสมเลยเป็นสามสิบบาทนั่นเอง นี่คือหลักการหาความถี่สะสม แล้วก็เป็นการหาความถี่สะสมแบบต่ำกว่า นั่นเองนะคะทุกคน ต้องพูดต้องย้ำนะ ต่ำกว่า คือเราหาความถี่สะสมโดยการเรียงจากข้อมูลที่น้อยไปหามาก เรียงตามนี้เลยค่ะ เพราะว่าในตารางเขาเรียงจากน้อยไปหามาก ความถี่สะสมเลยต้องเริ่มจากด้านบนลงมาด้านล่างนะคะทุกคน โอเคนะ ส่วนตรงนี้ n เท่ากับอะไร n ก็คือผลรวมของความถี่ที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นผลรวมของความถี่คือจับตรงนี้มาบวกกันค่ะ ได้เท่าไหร่ สามสิบ เพราะฉะนั้นหนูจะดูเลยว่า ไอ้ที่เราหามาถูกไม่ถูกดูค่ะ บรรทัดสุดท้ายที่สะสมยอดจะต้องได้เท่ากับผลรวมความถี่ตรงนี้ เห็นไหม ยอดเท่ากันเป๊ะๆเด๊ะๆแสดงว่าหนูหาความถี่สะสมได้ถูกต้องแล้วนะคะ ถูกต้องแล้ว อ่ะ ต่อไปค่ะ หาความถี่สะสมเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ คือหาอะไรต่อ หาตำแหน่งของมัธยฐานนะคะ สูตรในการหาตำแหน่งของมัธยฐานข้อมูลแบบแจกแจงความถี่มีอยู่ว่า n ส่วนสอง n ณที่นี้คือผลรวมของความถี่ ก็คือเอา n ไปหารด้วยสอง n ของเราเป็นเท่าไหร่ นี่ไง สรุปไว้แล้วนะคะ n เป็น สามสิบ ค่ะ หารด้วยสอง สามสิบ หารสอง เป็น สิบห้า นะคะ สิบห้า ตรงนี้คืออะไร ขอย้ำอีกหนึ่งที สิบห้า ตรงนี้คือตำแหน่ง ของ มัธยฐานนะจ๊ะทุกคนจ๋า อาจารย์ต้องขอย้ำเดี๋ยวบอกว่า พอหารออกมาปุ๊บเป็นสิบห้าตอบทันทีเลยอาจารย์ข้อนี้ตอบสิบห้าไม่ใช่นะคะสิบห้ามันคือตำแหน่งของมัธยฐาน นะคะทุกคนอ่ะ ต่อไปจ้ะ เราได้ตำแหน่งของมัธยฐานแล้วคราวนี้เราจะต้องไปหาว่าไอ้สิบห้าเนี่ยมันไปตกอยู่ช่วงชั้นไหน ช่วงชั้นก็คือ ดูจากอันตรภาคชั้นลูกช่วงชั้นที่หนึ่งอ่ะเดี๋ยวอาจารย์ขอเขียนหน่อยละกันช่วงชั้นที่หนึ่ง ช่วงชั้นที่สอง ช่วงชั้นที่สาม ช่วงชั้นที่สี่ช่วงชั้นที่ห้าเพราะฉะนั้นตารางชุดนี้มีทั้งหมดห้าช่วงชั้น แต่เราจะรู้ได้ไงว่า มัธยฐานจะตกอยู่ช่วงชั้นไหนระหว่างหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ฉะนั้นให้หนูไปดูในช่องของความถี่สะสมค่ะ ให้ไปดูในช่องของความถี่สะสมนะทุกคน เพราะฉะนั้นความถี่สะสมจะเห็นว่า ความถี่สะสมเป็นเจ็ด สิบสาม ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบหก สามสิบ นะคะเราก็ไปดูว่าสิบห้าเนี่ย มันควรตกอยู่ในช่วงชั้นไหน ระหว่างเจ็ด สิบสาม ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบหก สามสิบ อ่าพวกเราลองคิดตามสิว่ามันควรจะไปตกอยู่ช่วงชั้นไหนก่อนจะตอบเดี๋ยวอาจารย์ให้ดูก่อนว่าเวลาดูว่าตำแหน่งที่หนูหาได้จะตกอยู่ในช่วงชั้นไหนให้วิเคราะห์แบบนี้ค่ะ ความถี่สะสมที่เกิดขึ้นนะคะ ตัวนี้พูดถึงต้นไม้มีทั้งหมดเจ็ดต้น ถูกไหมคะเท่ากับว่าความถี่สะสมตรงนี้มันก็จะเริ่มตั้งแต่ต้นที่หนึ่งถึงต้นที่ เจ็ด นะคะทุกคน เก็ตไหม ก็ความถี่สะสมเป็นเจ็ดไงเพราะฉะนั้นมันก็ต้องเริ่มที่ต้นที่หนึ่งถึงต้นที่เจ็ด นะคะต่อไปค่ะความถี่สะสมเท่ากับสิบสาม ฉะนั้นมันต้องเริ่มจากต้นที่เท่าไหร่ ต้นที่แปดถึงต้นที่สิบสามนั่นเอง นะคะทุกคน ต่อไปค่ะความถี่สะสมเท่ากับยี่สิบเอ็ดหมายความว่า มันเริ่มตั้งแต่ต้นไม้ต้นที่สิบสี่ถึงต้นที่ยี่สิบเอ็ด นะคะ ต่อไปค่ะความถี่สะสมเป็นยี่สิบหกหมายความว่าต้นไม้เริ่มต้นที่ต้นที่ยี่สิบสองถึง เท่าไหร่ ต้นที่ ยี่สิบหก นะคะให้มองแบบนี้นะทุกคนและสุดท้ายค่ะ ความถี่สะสมเป็นสามสิบหมายความว่าต้นไม้ต้นที่ยี่สิบเจ็ดถึง ต้นที่สามสิบ เข้าใจไหมทุกคน โอเคนะคะ อ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปต่อในคลิปถัดไปนะคะตอนนี้